ครับชุดเมน
โควิดเนี่ย
ฮะ
โควิดไหม
ไม่ตรวจแล้ว ไปตรวจวันหลัง
แล้วก็ต่างด้าวแล้วก็คนไทยอันนี้เราจะสกรีนทั้งหมดเลยครับ
ทั้งต่างด้าวและคนไทย
ครับผม
ครับ ความยินยอมก่อน ครับ เสร็จแล้วก็
ต้องใช้เลขประจำตัวไปกรอกน้ำแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลยก็กรอกไม่ได้
ตำบล ปากน้ำเนี่ยครับเรามี แรงงานต่างด้าวมีโรงงานอุตสาหกรรมมีท่าเทียบเรือประมงแล้วก็มีคานเรือนะครับอยู่เป็นจำนวนมากนะครับที่นี่เนี่ยเป็นชุมชนที่หนาแน่นมากที่สุดเพราะฉะนั้นจะต้อง มีมาตรการทั้งการป้องกันและมาตรการทั้งเชิงรุกที่ต้องตรวจหาเชื้อนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ถ้าหากแพร่ระบาดเป็นจำนวนมากแล้วก็จะกลายๆว่ามัน ยากที่จะควบคุมนะครับเพราะฉะนั้นมีการออกไปนอกพื้นที่บ้างจับจ่ายใช้สอยเนี่ยก็ต้องดูทั้งระบบนะเพราะพี่น้องประชาชนก็ต้องยึดถือนะฮะมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ดี เอ็ม เอช ที พี เอ นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับอีกส่วนหนึ่งที่หนักใจเช่นเดียวกันนะไม่น้อยกว่าที่นี่เราก็มีเทศบาลตำบลปากน้ำที่ หลังสวนอีกที่หนึ่งนะครับเราก็มีลงมีแรงงานต่างด้าวที่เข้ามามากเพราะฉะนั้นต้องยกระดับมาตรการ เข้มนะครับของกระทรวงสาธารณสุข ดี เอ็ม เอช ที ที นะครับอย่างเข้มงวดการเข้าออกการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างๆต้องขออนุญาตตามประกาศและคำสั่งจากจังหวัดโดยเคร่งครัดครับ